สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับเที่ยววัด Channel สวัสดีจ้า วันนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำแจงนะจ๊ะ วัดถ้ำแจงจังหวัดเพชรบุรีจ้า วันนี้เรามาไหว้พ่อปู่พญาศรีเพชรคีรีไหว้ขอพรเพื่อเสริมสิริมงคลเสริมโชคลาภการงาน อยากจะให้ทุกคนแวะมากราบสักการะองค์ปู่ได้ เปิดทุกวันไม่เว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะจ๊ะ อยากให้ทุกคนแวะมาดูจ้า สวยงามมากๆเลยจ้า